สวัสดีครับนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่3ทุกคนนะครับสำหรับวันนี้รายวิชาหน้าที่พลเมืองนะครับสัปดาห์นี้ก็เป็นสัปดาห์ที่9ของการเรียนการสอนในรูปแบบของการเรียนออนไลน์นะครับสัปดาห์หนิง <c oughs> เราขึ้นบทใหม่แล้วนะครับบทหน่วยการเรียนรู้ที่2เราผ่านไปแล้วทีนี้จะเป็นหน่วยการเรียนรู้ที่3เป็นเรื่องของวัฒนธรรมไทยและวัฒนธรรมสากลน,นะครับซึ่ง วัฒนธรรมนั้นนะครับมันคือสิ่งที่มนุษย์ใช้เพื่ออะไรครับใช้เพื่อตอบสนองความต้องการด้านต่างๆในการใช้ชีวิตในการดาเนินชีวิตในประจําบันนะครับรวมถึงนะครับยังเป็นสิ่งที่แสดงถึงความเจริญก้าวหน้าของมนุษยชาตินะครับวัฒนธรรมไทยก็เช่นเดียวกันเป็นสิ่งที่ม่งบอกถึงวิถีชีวิตและลักษณะอันดีงามของชนชาติไทยในฐานะนักเรียนนักเ,เ,เรียนก็ควรอน,อนุรักษ์วัฒนธรรมไทยให้มันคงอยู่ต่อไปและอีกทางหนึ่งก็สามารถที่จะสามารถเลือกเอา เขาเรียกว่าเลือกรับวัฒนธรรมสากลหรือวัฒนธรรมต่างชาติเข้ามาทําการเปลีป่ยนแปลงทางเทคโนโลยีแล้วนําสิ่งเหล่านั้นมาปรับใช้ในการดำเนินชีวิตควบคู่กันไปให้มันเหมาะสมกับสังคมไทยนะครับวัฒนธรรมทุกวัฒนธรรมล้วน้วนแต่มีคุณค่าล้วนแต่มีเป็นสิ่งที่ดีเป็นสิ่งที่ยอมรับเพียงแต่ว่าเราจะสามารถนําวัฒนธรรมนั้นมาปรับให้เข้ากับวิถีชีวิตให้เข้ากับสังคมของ เราได้มากน้อยแค่ไหนนั่นเองนะครับวัฒนธรรมคือสิ่งที่บ่งบอกถึงความเป็นคุณค่าความเป็นชนชาตินั้นๆที่สุดแล้วนะครับซึ่งวันนี้ครูก็จะพูดถึงในเรื่องของวัฒนธรรมไทยนะครับครูจะบอกถึงความหมายและก็ความสําคัญของวัฒนธรรมไทยนะครับวัฒนธรรมไทยนะครับตามความหมายของพุทธนานกรมราชัจฉรับราชบัญญัติตยสถานพศ2554นะครับเขาบอกว่า วัฒนธรรมไทยนั้นเป็นสิ่งที่ทําความเจริญงอกงามให้แก่หมู่คณะนะเช่นวัฒนธรรมไทยในการแต่งกายาวิถีชีวิตของหมู่คณะนะเช่นวัฒนธรรมพื้นฐานวัฒนธรรมชาวเขาเป็นต้นนะครับแล้วก็จะมีอีกความหมายหนึ่งคือ,อเป็นความหมายตามพรบวัฒนธรรมแห่งชาติปี53นะครับได้บอกไว้ว่าวัฒนธรรมนั้นคือวิถีการดำเนินชีวิตความเชื่อค่านิยม จารีตประเพณีพิธีกรรมและภูมิปัญญาซึ่งกลุ่มชนและสังคมได้ร่วมสร้างสารรค์สั่งสมปลูกฝังสืบทอดความรู้ได้เกิดความจเจริญงอกงามทั้งทางด้านจิตใจและวัตถุนะครับแล้วก็จะมีท่านตรีนะครับปฏิบีพนะครับให้ได้ความหมายของคําว่านิยามคําว่าวัฒนธรรมไว้ว่าวัฒนธรรมคือวิถีหรือการดําเนินแห่งชีวิต ของชุมชนหมู่หนึ่งซึ่งอยู่ร่วมกันในที่หนึ่งหรือประเทศหนึ่งโดยเฉพาะนี่คือความหมายตามที่พระยาอุมารราชธนนะครับได้ให้ความหมายไวของคำว่าวัฒนธรรมกันไหมนะครับนะครับซึ่ง แต่ละสังคมนะครับต่างก็จะมีเอกลักษณ์ที่แตกต่างกันไปตามความแตกต่างกันทางด้านภูมิศาสตร์ทางด้านทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมรวมถึงนะครับเอกลักษณ์ที่ต่างกันทางภูมิหลังทางประวัติศาสตร์ของแต่ละที่นะครับวัฒนธรรมไทยนะครับเกิดจากอะไรวัฒนธรรมไทยนั้นเกิดจากวิถีการดําเนินชีวิตของคนไทยซึ่งเกี่ยวข้องกับคนไทยนะครับในอดีตนะครับ ซึ่งคนไทยในอดีตมีการเรียนรู้มีการปรับตัวปรับใช้เข้ากับความเป็นไทยในสังคมตนเองนะครับรวมถึงมีการถ่ายทอดจากรุ่นก่อนมาสู่คนรุ่นใหม่หรือรุ่นปัจจุบันนะครับเช่นวัฒนธรรมที่เรียกว่ามารยาทไทยอาหารไทยประเพณีไทยภาษาไทยสิ่งเหล่านี้นะครับที่ครูพูดมาเนี่ยครับทั้ง สอย่างนี้มารยาทไทยอาหารไทยประเพณีไทยภาษาไทยเราเรียกมันว่าวัฒนธรรมไทยซึ่งคําว่าวัฒนธรรมไทยนี้จะครอบคลุมทั้ง4อย่างนี้นะครับสิ่งที่อยู่ในวัฒนธรรมไทยมันมันมัน,ม,นมันมีเยอะแยะมากมายนะครับเอาง่ายๆนะครับไอ้นะครับมารยาทไทยอาหารไทย ประเพณีไทยเป็นสับเซตของวัฒนธรรมไทยนะครับทีนี้เมื่อเราเรียนรู้แล้วว่าความหมายของวัฒนธรรมไทยมันแปลว่าอะไรบ้างแล้วต่อไปเรามาดูเรื่องของความสําคัญของวัฒนธรรมไทยนะครับความสําคัญของวัฒนธรรมวัฒนธรรมไทยนะั้นมันก็มีหลายข้อหลายอย่างด้วยกันนะครับเพราะมันเป็นสิ่งที่สําคัญหนึ่งเป็นสิ่งที่พัฒนาจากสังคมไทยในอดีตจนถึงปัจจุบันนะครับ เป็นสิ่งที่ฟ้องสิ่งที่เล่านับตั้งแต่สมัยสุโขทัยนะครับเขาได้เป็นการสั่งสมัคมเจริญของชาติและผสมผสานกับชนชาติอื่นๆจนทําให้สังคมไทยนั้นนะครับและเศรษฐกิจของสังคมไทยนั้นจเจริญรุ่งเรืองมาจนถึงปัจจุบันนะครับ2นะครับความสําคัญก็คือมันเป็นมรดกครับวัฒนธรรมนั้นเป็นมรดกของชาตินับตั้งแต่อาณาจักรไทย ได้รวมกันเป็นปึกแผ่นก็ได้สร้างสรรค์ความเจริญทางด้านต่างๆจนกลายเป็นเอกลักษณ์ทางวัฒนธรรมไทยเช่นภาษาไทยศิลปกรรมไทยนะครับ 3. ความสําคัญข้อที่3นะครับสร้างความเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันของสังคมไทยครับอาวัฒนธรรมนี้นะครับทำให้เกิดความภูมิใจของคนในชาติไทยทําให้เกิดการเรียนรู้จนทําให้เกิดความดีงามจนกลายเป็นวิถีไทยเช่น มิีภาพจากรอยยิ้มน,นะครับคนไทยคือคนที่ยิ้มง่ายนะครับสยามเมืองยิ้มหรือรวมถึงการช่วยเหลือเกื้อกูลคนไทยมีน้ําใจนะครับรวมถึงการให้อภัยกันนะครับนี่ก็คือความสําคัญในข้อที่3นะครับอ่ะทีนี้ผ่านไปแล้วเรื่องของความหมายและความสําคัญใช่ไหมครับนักเรียนอ่ะต่อไปก็คือการรับวัฒนธรรมนะครับจากชาติอื่น คือวันนี้ครูจะพูดถึงเรื่องของวัฒนธรรมก่อนนะครับการรับวัฒนธรรมจากชาติอื่นเช่นวัฒนธรรมของอินเดียทั้งด้านความเชื่อทางศาสนาศาส,สนาพุทธนั่นเองนะครับ,รบก็คืออินเดียเป็นต้นกําเนิดของพระพุทธศาสนาเราจึงรับวัฒนธรรมทางด้านศาสนาของเขามาเยอะนะครับรูปแบบการปกครองภาษาและวัฒนธรรมนะครับแล้วก็จะมีวัฒนธรรมจีนเช่นจิตงานจิตกรรมงานวาดอาหารนะครับอาหาร ที่ซึ่งคนจีนนะครับคนจีนเขาจะไปอยู่ทั่วทุกมุมโลกรวมถึงย่านเยาวราชในกรุงเทพของเราก็มีคนจีนคนไทยสื้อสายจีนกันเยอะนะครับมันก็ต้องมีวัฒนธรรมจีนเข้ามาในเรื่องของอาหารรวมถึงการค้าขายเราจะมีการติดต่อสื่อสารหรือติดต่อการค้าขายก,กันกับชาวจีนในสมัยก่อนนะครับแล้วก็จะมีวัฒนธรรม ตะวันตกอันนี้เป็นของต่างชาติทางฝั่งตะวันตกนะครับเช่นระบบการปกครองประชาธิปไตยนะยครับเรารับมาจากฝั่งชาติตะวันตกนะครับเราก็เรียกว่าวัฒนธรรมเช่นกันวัฒนธรรมการปกครองนะครับรวมถึงวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีต่างๆรวมถึงจะเป็นเศรษฐกิจแบบทุนนิยมนะครับสิ่งเหล่านี้เราก็รับมาจากวัฒนธรรมตะวันตกนะครับซึ่งมันเป็นสิ่งที่ดี ซึ่งมันเป็นสิ่งที่ทําให้ประเทศนั้นพัฒนาไปได้แล้วคิดว่าครูคิดว่ามันเหมาะสมกับกับประเทศของเรานะครับซึ่งทั้งหมดนี้ก็วัฒนาธรรมอินเดียวัฒนาธรรมจีนและวัฒนาธรรมตะวันตกนะครับทั้งหมดนี้เราก็ได้นํามาประสมะสานกับวัฒนาธรรมไทยได้อย่างลงตัวจนกลายเป็นวิถีชีวิตเยี่งยรับ o u n t ี ผ่านไปแล้วในะเรื่องของความหมายความสัมพันธ์และเมื่อกี้คืออะไรนะครับการรับปัฒนธรรมจากชาติอื่นทีนี้เอกลักษณ์ของความเป็นไทยแน่นอนภาษาเราพูดไม่เหมือนใครบนโลกใบนี้ภาษาไทยเป็นหนึ่งเดียวที่เป็นเอกลักษณ์ของคนไทยของชนชาติไทยภาษาไทยเป็นเครื่องมือในการสื่อสารทางความคิดเป็นเครื่องมือในการถ่ายทอดออกมาเป็นคำพูดและต่อมาก็ ได้มีการประดิษฐ์ตัวอักษรขึ้นมาภาษนนาาษเกิดก่อนอักษรน,นะครับคือเราต้องพูดออกมาก่อนนะครับมันจึงจะมีตัวสื่อตามมาทีหลังภาษาไทยก็เช่นเดียวกันภาษาไทยนั้นเกิดขึ้นมาก่อนแล้วต่อมาจึงได้มีการประดิษฐ์ตัวอักษรขึ้นมาเพื่ออะไร พื่อที่เราจะสามารถบันทึกให้เกิดเป็นลายลักษณ์อักษรนะครับเกิดเป็นร่องรอยเกิดเป็นสิ่งที่มันเป็นหลักฐานได้นะครับเพราะว่าถ้าถ้าเป็นแค่ภาษาเป็นแค่คําพูดมันไม่มีอะไรที่จะสามารถบันทึกได้ในสมัยก่อนฉะนั้นจึงจําเป็นต้องประดิษฐ์ตัวอักษรขึ้นมานะครับซึ่งนักเรียนก็รู้แล้วแหละว่าครับว่า ใครเป็นผู้ที่ประดิษฐ์ตัวอักษรก็คือพ่อกุลาบกําแหงนะครับสั้นทงเป็นสั้นท่านทรงเป็นบุคคลที่คิดค้นนะครับตัวอักษรไทยขึ้นมาเมื่อปีพศอ,อ,อะไรครับเมื่อปีพศ1826นะครับและได้เกิดหนังสือเรียนเล่มแรกของไทยเราเรียกว่าหนังสือ จินดามณีนะครับจินดามณีนี้เกิดขึ้นในสมัยอยุธยานะครับภาษาไทยได้มีการพัฒนาจนมีรูปแบบการการวางตัวอักษรการวางตำแหน่งของสระนะครับรวมถึงการใช้อนณยุกเรื่อยมาจนเป็นระบบแบบแผนในสมัยของจอมพลปพิบูลสงครามนั่นเองนะครับนี่คือเอกลักษณ์ของความเป็นไทยในเรื่องของภาษานะครับทีนี้ คำในภาษาไทยนะครับมันก็จะมีความสัมพันธ์กับค่านิยมทางความเชื่อและวิธีชีวิตของคนไทยรวมถึงมีการนําภาษาอื่นๆมาใช้เช่นภาษาบาลีสันสกฤตนะครับซึ่งเป็นภาษาที่มันเกี่ยวข้องกับพระพุทธศาสนานะครับและมีการใช้คํายืมคํายืมคือคําทับศัพท์จากภาษาอื่นสัต่างประเทศก็ดีภาษากฤกีกภาษาจีนก็ดีหรือภาษาต่างๆก็ดีนะครับทีนี้อ่า ที่ถ่านของคนไทยในสมัยก่อนในแต่ละท้องถิ่นนะครับมันทําให้เกิดและกลายเป็นภาษาถิ่นในภาคต่างๆเช่นภาษาถิ่นในทางภาคใต้ภาษาเหนือภาษาอีสานภาษากลางเหล่านี้นะครับโอเคเราผ่านไปแล้วในะเรื่องของความหมายความสําคัญการรับวัฒนธรรมความเป็นเอกลักษณ์นะครับและเรื่องของภาษาทีนี้ สถาปัตยกรรมไทยก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งอย่างนะครับศิลปกรรมไทยเนี่ยก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งอย่างในเรื่องของวัฒนธรรมไทยซึ่งศิลปกรรมไทยมันก็มี3ามรูปแบบอย่างที่ครูเคยพูดไปก่อนเมื่อสักครู่นี้นะครับแบบแรกสถาปัตยกรรมไทยสถาปัตยกรรมไทยก็คือสิ่งก่อสร้างอาคารบ้านเรือนนั่นแหละครับนะครับอ่ะเช่นเจดีย์ทรงทรงทรงพุ่มข้าวบินในสมัยสุโขทัยนะครับทรงนี้ทรงพุ่มข้าวบิน เป็นเจดีย์ทรง,งแบบดอกบอัวตูมนะครับลักษณะแบบนี้ที่ท,ที่วัดมหาธาตุสุโขทัยนะครับหรือจะเป็นเจดีย์เจดีย์ทรงบาท่ํานะครับซึ่งได้รับอิทธิพลมาจากอินเดียนะครับแล้วก็พระปรางได้รับอิทธิพลมาจากศิลปะขาเมนนะครับเป็นต้นอ,อีกอย่หนึ่งก็คือพระที่นั่งจัก,กรีมหาปราสาทได้รับอิทธิพลมาจากศิลปะยุยโรปแบบแตะวันตกแปปบบผสมผสานแบบไทยนะครับ ซึ่งสถาปัตยกรรมไทยนะครับเป็นวัฒนธรรมนะครับที่แสดงออกถึงน้งวัตถุเกิดจากความเชื่อความศรัทธานในพระพุทธศาสนาและความจงรักภักดีต่อสถาบันพระมหากษัตริย์ซึ่งเป็นผลงนานทางศิละปะวัฒนธรรมที่มีความงดงามประณีตรูปแบบของสถาปัตยกรรมได้รับพิธลมาจากอินเดียลังกากรรม็นและได้รับการพัฒนาจนกลายเป็นพุทธศิลป์ไทยเช่นเจดีทรงต่างๆนะครับเป็นต้น แล้วก็จะมีวัดด้วยนะครับวัดนในสมัยรัชกาลที่3มได้สร้างรูปแบบของสถาปัตยกรรมไทยผสมกับศิลปะจีนที่มีความงดงามตามพระราชนิยมในรัชกาลที่3นะครับเช่นวัดราชโอรสวรารามนะครับแล้วก็วัดเทพธิดารามนะครับสวยงามมากครับสถาปัตยกรรมในรัชกาลที่5ได้รับเอาศิลปะยุโรปเข้ามาในการก่อสร้างนะครับเพราะว่ารัชกาลที่5มีการติดต่อสื่อสารหรือท่านเดินทางไป ไปต่างประเทศบ่อยครั้งนะครับเช่นพระที่นั่งจัก,กรีมหาปราสาทไทยได้เลือกรับเอาวัฒนธรรมต่างชาติมาปรับใช้ตามคติความเชื่อของตอนเองให้เหมาะสมกับวิถีชีวิตของคนไทยสําหรับในท้องถิ่นต่างๆส่วนใหญ่เกิดขึ้นจากความเชื่อนะครับความศรัทธานในศาสนาที่รากฐานทางวัฒนธรรมของไทยนะครับทีนี้พูดถึงท้องถิ่นวัฒนธรรมของท้องถิ่นส่วนใหญ่มีรากฐานมาจากเรื่องของศาสนาและการประกอบอาชีพตามสภาพแวดล้อม,มตามภูมิศาสตร์นะครับาก,การทาเกษตร กรกนนรมในสมัยก่อนก็ดีนะครับเช่นประเพณีการแห่นางแมวแหเหตุใดเหตุอขอฝนเพื่อเกษตรกรนะครับชาวไร่ชาวนาที่ทําเกษตรให้ฝนตกต้องตามฤดูกาลนะครับหรือการทําพิธีบุญข้าวจีบุญข้าวจีนี้ก็คือทําหลังจากที่เราเก็บเกี่ยวข้าวนะครับอันนี้ทางอีสานนะครับสมมุติว่าเราเก็บเกี่ยวข้าวด้วยผลผลิตดีแล้วนะครับแล้วก็ต้องเอาข้าวไปถวายพระโดยการจีข้าวไปถวายพระเพื่อ เพื่อเพื่อทำบุญนะครับรวมถึงประเพณีการเวียนเทียนกลางน้ําจังหวัดพะเยานะครับทรเทศกาลเที่ยวชมดอกกระเจียวจังหวัดเชียงภูมิการตักบาตรต่างๆหรือการลอยกระทงนะครับเทศกาลลอยคมที่เปงเกี่ยวข้องกับมันเกิดขึ้นในท้องถิ่นมันเป็นวัฒนธรรมนะครับประเพณีลอยกระทงสายนะครับเทศกาคลคริสต์มาสนะครับอันนี้เป็น เทศกาลดาวคริสต์มาสเห็นไหมมันมีวัฒนธรรมของแต่ละชาติเข้ามาเกี่ยวข้องนะครับหรืองานยอยศจิ้นฝาที่อิจธาญามรดกมรดกโลกนะครับแล้วก็ประเพณีแห่เทียนรราษาจังหวัดแห่เทียนภรษาจังหวัดสกลนครนะครับเออเ็เอ่อมากรรมดอกไม้ประดับเชียงใหม่นะครับแล้วก็การวัฒนธรรมประเพณีที่มันเกี่ยวข้องกับ ศาสนานะครับซ,ซึ่งซึ่งชาวไทยชนไทยส่วนใหญ่นะครับประกอบอาชีพเกษตรกรนะครับจำเป็นต้องอาศัยวัฒนธรรมนะครับจนมีประเพณีและก็สิ่งต่างๆที่มันเกี่ยวข้องกับภูมิีมภาพอากาศเช่นพิธีการขอฝนการแห่หนังแมวข้างต้นที่กูอธิบายมาหรือประเพณีต่างๆที่มันเกิดขึ้นนั่นเองครับนี่แหละครับนี่คือสําหรับตำดานี้นะครับกูก็พูดถึงเรื่องของความสําคัญของวัฒนธรรมไทยนะครับว่ามันมีอะไรบ้าง ความหมายความสําคัญการเลือกเอารับวัฒนธรรมนะครับมันเกี่ยวข้องกับอะไรยังไงบ้างนี่คือสิ่งที่เราเรียนรู้กันในชั่วโมงนี้นะครับโอเคเนื้อหาสาระของวันนี้มีเพียงเท่านี้นะครับนักเรียนสัปดาห์นี้ไม่มีภาระงานให้นักเรียนทําการเทคชื่อใต้คลิปวิดีโอนี้นะครับสําหรับวันนี้สวัสดีครับ